โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านและคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ฟรีไฟ กันนะคะ แต่เราจะตัดตอนที่เข้าเกมเลยนะ โอเคก็เข้าเกมแล้วนะคะ เราก็นี่คือตัวละครของเรานะ เราก็จะไปเล่น โหมด CVC จะอันดับนะคะ แป๊บนึงนะหนึ่งหาอะไรตรงนี้ค่ะ เอ้า เมื่อกี้หายเลยทุกคน โอเค ไม่เกี่ยว โอเคเราเข้าไปในโหมดกันเลยนะคะ ภาพของเราก็ประมาณนี้แหละ ไม่เยอะอะไรมาก เฮ้ย เดี๋ยวเครื่องไฟหายไปไหนวะ เอาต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 า ถ้าเล่นไม่เก่งยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีฝนตกนะคะ โอเค เจ็บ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  รอค่ะทุกคน ถ้าเราเริ่มไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็ตายเลย เชื่อพี่สิ พี่เล่นมาก่อน เราเป็นสายฟรีนะ เราไม่ใช่สายเติม นั่นไงทุกคนเห็นไหม ว่าเมื่อกี้มันคืออะไรน่ะ หัวมันมาแล้ว หัวมันมาแล้ว เราก็ยัง ไปเลยขึ้นไปเลยอะ เจ็บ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 เฮ้ยทุกคน ทำไมมันขึ้นไปข้างบนหมดเลยอะ ดูดิ ข้างบนสงสัยมีคนเยอะนะ เรายังไม่ขึ้นไปดีกว่า ขึ้นไปตายจบเลยนะ โอเคทุกคนมันบีบมาค่ะ เพราะมันบีบก็ ตรงนั้นก็จะลงมา ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย โอ้ จะตายจะตาย เฮีย ไม่โอ้อย่าอย่าอย่าโอ้ยเจ็บ เฮีย ตายแน่นอนนะเพื่อนอย่าไปชุบเลย พี่ถนัดสไนมากกว่านะเนี่ย ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่ตายไหมตายไหมไม่ตาย ฮันแน่มันมาแล้ว ฮะ เอ้ามันซ้ำศพเพื่อนเราทุกคน มันซ้ำศพเพื่อนเราขับนั้น เราต้องจัดการอะไร เพื่อมันไม่ให้มา ฆ่าเพื่อนแล้วล่ะแล้วก็ซ้ำศพเพื่อนเราได้ รอนะครับ จึ๊บจึ๊บก็จะพบ ฮึบ ขึ้นไป จึ๊บ นี่จะได้ใช้สไนไหมวะ ได้ไงเห็นปะไอ้ส้มๆอยู่ตรงนั้นอะ นี่ยิงยิงยิงเข้าไป ฮัลโหล ติดกล่องอีกเนาะ มันกลางไอ้วอทุกคน สายพันยาอยู่แน่ เราจะทำไอ้วอมันแตกนะ ยิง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  เออ ฮันแน่หมอบเพื่อนยิงเลย อ้าวกระสุนหมดหรือไง เฮ้ยกระสุนเฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมด ทุกคน กระสุนเราหมดอ่ะ ส่วนแผนที่เราชื่อไมกี้นะคะทุกคน ถ้าใครจะเล่นก็แอดมาได้เลยนะครับ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันอยู่ตรงนี้หมดเลยวะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนู้นอยู่เลย เฮ้ยยิงยิงเออคานคาน เพื่อนมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้เราจะเชียร์ทำไมเนี่ยก็จะตายอยู่แล้วเออ อุ้ยตายกลางอากาศสุดยอด อันนี้คือสไนได้แล้วทุกคน เราจะดักอยู่ตรงไหนดี ข้างบนละกันนะ เราจะดักอยู่ข้างบนนะคะทุกคน เรามาดูกันว่าพี่เล็กสไนเก่งหรือเปล่า เจ็บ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  อ้าวไม่ติดข้างบนตรงนี้แล้วกัน นี่ แล้วมันไปไหนกันหมดอะไม่เห็นเลย โอ้มาด่างข้างๆเราอะทุกคน คนเราไม่เห็นอะไรเลย อยู่ตรงนี้ คิดว่าฉันไม่เห็นแกเหรอ เฮ้ยทุกคนเราจะตายแล้วอ่ะ ไม่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปตาต่อไปนะคะ โอเคก็กลับมาแล้วนะคะ เราใช้สไลด์เหมือนเดิมกับนี้นะคะ จะถามว่าทำไมพังกินเราเป็นพังกิน แต่ทำไมไม่ใช้วอล เราสลับสกินกับสัตว์ตัวอื่นนะคะมันเลยไม่ ขายไอวอลให้เราเนาะ ขึ้นไป ขึ้นไปเลย อุ้ย คนเราเห็นแล้ว ไปยิงราคามันไป ถึงนัดนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยทุกคนแต่ไม่เห็นอะมันไปไหนวะ ยิงยิงยิงจนกว่าไอ้วอจะแตกนะคะทุกคน เอ้า คนมาชุบเพื่อนแล้วอะมันดึงแล้วอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่อีกเพื่อนโต ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่กอดเราไม่กอด วงจะบีบแล้วทุกคนเราลงก่อนเราลงก่อน จะตายนะคะ โอ้คน เฮ้ยทุกคนโป เราอยู่ตรงนี้มันยิงได้ไงอ่ะ ไม่นะฉันจะตายแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยวงเฮ้ย โดนวงตาย โอเคก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะถ้ามี EP 2ก็จะมาเล่นให้ดูเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย